สวัสดีค่ะมาจากเรื่องนารูโตะมั่วแล้วไม่น่าใช่แล้วสวัสดีค่ะคือวันเอ็กซามูไรที่เก่งกาจที่สุดแล้วอ่ะจริงๆนะเชื่อถือได้เลยอ่ะโอ้โหถ้าเดินแอนิเมชันเราเดินตุ๊กตุ้ยได้มุงมิงน่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วโอ้โหอยู่อะไรกันเยอะแยะตรงนี้เนี่ยตั้งสามคนเลยเหรออ่ะปาไปก่อนละกันไปการทักทายหนึ่งทีแล้วก็ไล่เชือดเขาเลยตีต่อตีสดไปหนึ่งทีเอเดียจะหนีไปไหนจ๊ะมาให้ซามูไรคนดีไล่ล่าหน่อยสิฉันจะล่านายอ่ะเพื่อนนี่ยังอุ๊บตีขู่ไปก่อนทีนึงแล้วก็ล่าเขาต่ออ่ะขออนุญาตหมุนติ้วเลยละกันปุ้มปาไปทางนู้นจะโดนใครบ้างไหมถ้าโดนก็เออมันก็จะ happy ending ดีอะเนาะเออสวัสดีเอเรียสงั้นเราปาดักเรียบร้อยเขาเดสมอลเล่แล้วนะครับผมปาลายต่อไปได้เวลาล่าต่อแล้วเอ้ยมีคนตรงนั้นปั่นไฟเล่นอยู่ใช่ไหมยังไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ามีคนกำลังล่าอยู่อ่ะเพื่อนเอ้สวัสดีจ้าเอาแล้วเขาจะปาเออเขาจะ stun ผมไหมไม่ stun ด้วยนะผมก็ให้ดาบแล้วกันอ้าวปามีดไปไม่โดนแล้วก็ตอนนี้ก็โดนฟาดไปก่อนโอ้ยแลกกันไปแล้วกันนะไอ้เจ้าเชลสกี้มันไม่ซิเกจะหนีไปไหนอ่ะมาให้ฉันเทพแห่งซามูไรไล่ฆ่านายหน่อยซีเดียปาไปล็อกขาไปหนึ่งทีแล้วก็ไล่ฟาดเขานะครับผมแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็โอ้โดน barrier block กันเซ็งเฮ้ยอย่างนี้ต้องปาดักแป้งโอ้โหแต่เขาก็ดักหลบซ้ายกันเหมือนกันนะงั้นผมก็ตีหัวขึ้นเลยแล้วกันนะเหลือแค่นั้นเองอะตายสักแกอะเจอสกี้เกมมันยังอ่อนหักนี่ไงเจอเวอร์ชัน วัน เอ็กซ์ เบียลซามูไรหน่อยเป็นไงล่ะไหนเมื่อกี้เห็นใครแวบๆไม่ทราบว่านายคือใครกันหนอเชลสกี้โอ้ยโดน stun เลยอ่ะอ๋อเกตนี่เองอ่ะเรารู้แล้วว่าทรงผมนี่นายช่างหล่อเท่จังเลยนะทรงผมนายมันเอกลักษณ์ดีนี่สีฟ้ามาแต่ไกลโดดเด่นเลยดีเอาไม่บล็อกด้วยเหรอเพื่อนตุ้มนี่ไงเอาเฮ้ยผมปาไม่โดนอ่ะอึ๊บฟาดฟาดไปหนึ่งทีแล้วเอาไงตอนนี้จะอุปชาเลยหรือเปล่าอุปป้าหรือว่าโอปป้ากันแน่อะเกตนายโคตรโอปป้าเลยเพื่อนนี่ไงตบเลยเอาไม่โดนด้วยเฮ้ยฮึบตีไปอีกทีหนึ่งเลยละกันนะหนีพ้นไหมล่ะมานี่สิเจอพลังเดินแบบ สิบหก frame rate โชว์หน่อยเป็นไงล่ะเนี่ยโอเคล็อกได้แล้วลาก่อนเพื่อนเอ้าไม่ตายเฉยเลยเลื่อนเหลือแค่นั้นทำไมไม่ตายอ่ะมันนี่ซินี่ไงตายไม่จะตายไม่ตายเรียบร้อยปิ๊บปูบเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมขออนุญาต summon ลา Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux เอ้ยไม่ใช่ผมว่าผิดบทแล้วแต่ก็ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ดีจริงนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็สามารถไปลองใช้บริการได้นะครับผมบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ได้นี่เลยนะ หัววัน ยู จี ซี สุดแสนหล่อเท่แล้วก็ปาขึ้นไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เก็บเลยแล้วกันนะเอาเก็บไม่โดนอ่ะดูเซกาจะหนีไปไหนอะมาเป็นหนึ่งเดียวกับเออเหล่ากองทัพซามูไรเดี๋ยวนี้โอเคเรียบร้อยลาก่อน bye bye พี่ปูบเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผมชอบ skin นี้มากเลยคุณผู้ชมทางบ้านนอกจากมันเดิม สิบหก เฟรมแล้วไม่พอนี่ดูตัวละครดิ ตัวละครลูกน้องของเขายังเป็นแบบเออเราแบบเป็นนักดาบซามูไรนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่อะและแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลยอะอันนี้ skin นี่เท่จริงเท่ตั้งแต่ดีไซน์ที่เป็นเบียวซามูไรแล้วว่าอันนี้ผมชอบมากโคตรเท่อะเฮ้ยฉันมาแล้วเพิ่งฝึกมาจากกังฟูแพนด้ารอบนี้บอกเลยว่าเชี่ยวชาญในการต่อสู้จากเออวัดนินมังกรมากวัดนินมังกรคืออะไรวะเนี่ยเพื่อมาแล้วเพื่อนนี่ไงจะหนีไปไหนอะมาสู้กันปะล่ะคือผมปาดักแต่ว่าล็อกขาโดนไหมก็โดนนะครับผมก็ฟาดไปหนึ่งทีเลยละกันนะ จอดีไอฝึกวิชาดาบมาอย่างดีตายซะเถอะมาเพื่อป่าพวกแกโดยเฉพาะและตอนนี้ก็เข้าสู่ last man standing อ่ะฮ่าเต้นเหรอเพื่อนนายคิดผิดแล้วโอ้ยตามึนไปหนึ่งทีโอ้ผมมองไม่เห็นเขาด้วยมองไม่เห็นเขาด้วยเขาไปไหนเลยว่าเดียไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ฆ่าเขาได้เองแหละคือปาดักเลยอะโดนไหมถ้าโดนก็เออ happy ending ดีแต่ว่าเหมือนจะไม่โดนงั้นก็ไม่เป็นไรวิ่งต่อตรงๆยาวๆเลยละกันเพราะเราเป็นคนซื่อตรงอะมาแล้วอะเอาเฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ไม่เจอสงสัยผมตาถั่วแล้วซามูไรเราว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ด้านดาบมากเลยนะแต่ว่าเราจะตาถั่วอย่างนี้มันก็ไงอยู่อะโอเคเห็นแล้วมันอยู่นู่นนี่เองอะจะดีไปไหนแทบฉันเจอตัวแกแล้วเทกเมนเรียบร้อยล็อกโดนแล้วแล้วก็ฟาดโอ้ยสวยอู้โดนซับเป็นไม้เขาก่อนทำให้ผมตีเบี้ยวเลยไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็เข้าตัวเออเข้าใกล้ตัวเขาได้แล้วงั้นก็ขอตีเลยละกันฟึบตีไปไม่โดนนะครับผมแย่ละเวลาเหลือน้อยแล้วอะแต่คิดว่าจะหนีฉันพ้นจริงๆเหรอฉันเป็นซามูไรจากยุคสมัยก่อนเลยนะนี่ไงแกคิดว่าเออในการน้ำของแกจะสู้ฉันได้เหรออ๋อนะแล้วทำไมจอมันแดงขนาดนี้วะเนี่ยถือว่าเป็นการประกาศชัยชนะแห่งความบ้าอำนาจละกันเพราะมันคือจอแห่งสายเลือดไงล่ะมาละค่ะมาครั้งที่สองแล้วอะไอ้พวกเหล่ามนุษย์ survival ทั้งหลายเอาเฮ้ยยังไม่ทันฆ่าใครเลยมันตายได้ไงวะเนี่ยแถบมันตายก่อนเฉยเลยฉันยังไม่สั่งให้แกตายเลยมามีสิทธิ์ตายก่อนได้ไงฮะแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตายก่อนที่ข้าจะไล่กระทืบแกเพราะแกไม่ได้เออโอ้ยโดน stun อะแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตายก่อนเพราะว่าฉันไม่ได้ทำเอออาหารตามสั่งอะไม่ใช่เออมนุษย์ตามสั่งสักหน่อยฉันไม่ได้สั่งให้แกตายแกก็ห้ามตายสิเฮ้ยเชนเอานี่ไปกินเอาไม่โดนเฉยเลยงั้นก็ไล่ฟาดเชนเลยโอ้ฝาแฝดเชนเหรอโอ้พระเจ้าจอมันเจ๋งมากเนี่ยตีแกก่อนเลยละกันน่าจะหนีไปไหนอะนี่วิธีแห่งซามูไรอะเขาสู้กันแบบนี้อะเขาสู้จากการคนที่กด skill ไม่ติดแล้วก็ไล่ฆ่าต่อเลยอะเลือดเหลือน้อยใช่แล้วใช่ไหมตาก่อนเพื่อนไอ้บีบคอทิ้งเลยอะเอากินยำยำยำใช่ไหมอร่อยเลยอ่ะเรียบร้อยเจอ mass infection เรียบร้อยตายโอ้โหตัวหมุนติ้วไปก่อนตายนะครับผมเอเลียสจ๋าเมื่อกี้นายให้พิซซ่าเพื่อนใช่ไหมจะไปไหนจ้าขอเปิดตาทีสักทีละกันนะแกสนใจมาเดินแบบสิบหกเฟรมแบบฉันไม่ล่ะเดินแบบวิถี Roblox แห่งยุคสมัยก่อนนะตั้งแต่รัตนโกสินทร์ในญี่ปุ่นนะเดี๋ยวนะรัตนโกสินทร์อยู่ในญี่ปุ่นเหรอแปลกๆนะเนี่ยเพิ่มตาก่อนเอเลียสเชือดได้อีกคนแล้วพี่ปูโอเคงั้นขออนุญาต summon ลูกน้องเลยอ่ะโอ้ยหูทุกคนดูลูกน้องดีลูกน้องตัวละครนี้อย่างเท่อะมาจาก map อะไรใน Roblox ผมจำไม่ได้แต่ที่รู้คือ map นี้ตัวละครดีไซน์เท่มากผมโคตรชอบอ่ะลูกน้องวันเอ็กกับบอกเลยว่าดีไซน์โคตรเก๋แล้วเอาไงอ่ะบีคิวบิกแน่จะหนีพ้นหลับเพื่อนเรียบร้อยเอาตัวเหลืองแล้วอ่ะตัวเหลืองแล้วใช่ไหม เลือดเหลือน้อยแล้วใช่ไหมงั้นก็เอานี่ไปกินเอาเฮ้ยเหยียบไม่โดนอ่ะโอ้โหนายไปอยู่ใต้ฉันแล้วฉันจะเชือดแกยังไงโอเคเชือดได้แล้วอ่ะ Last man standing by ตัวแถบใช่ไหมโอ้ยแกคนเดิมเลยไอ้เจ้ากาน้ำมาดูกันดีกว่าว่าดาบซามูไรของฉันน่ะดาบซามูไรของฉันกับกาน้ำของแกใครมันจะแข็งแรงกว่ากันนะมานี่สิคือปลาดักเลยแว่เทคเกอร์เมนไม่โดนโอ้โหกาน้ำบ้าอะไรทำให้ผมตาบอดได้ด้วยวะเนี่ยโอ้โหหมุนติ้วหมุนตะลิ่วเลยจะหนีไปไหนฮัทแทรบโอ้โหผมโดนอีกแล้วก็เอาแมดิเฟคชั่นไปนี่อ่ะโดนด้วยเรียบร้อยประมาทเป็นเหตุสังเกตได้นี่ไงตบพิงเลยอ่ะจะหนีพ้นไหมเอาปลากาน้ำหรือปลาไปเลยเพื่อโดนล็อกขาแล้ว bye bye จี จี เรียบร้อยโดนลูกน้องฉันตบไปก่อนละกันนะจ้างมาแพงอ่ะราคาร้อยกีบอ่ะโอ้โหโคตรแพงวิธีแห่งซามูไรในยุคสมัยก่อนรู้ไหมว่าฉันน่ะนะเป็นทหารชั้นสูงในการปกครองตั้งแต่สมัยก่อนของญี่ปุ่นแล้วนะอย่ามาดูถูกกันเด้อไอ้พวก survival แต่เต้นมาแล้วจ้าวัดดีซามูไรคาบุโตะชิบุระซาบิโรดาบิด้ามาแล้วอ่ะแล้วก็ฟอร์จูโนมาฮาตาลีอ่ะโอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ยเป็นชื่อซามูไรที่ยาวที่สุดตั้งแต่ผมนั้นเคยพบเจอมามานี่ซีเอเรียขอไล่ล่านายหน่อยเลยคือปาไปไม่โดนเลยอ่ะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ดาบแต่เราปาใช้ไม่โดนอย่างนี้ก็ไม่น่าดีโอเคโดนแล้วแล้วก็ฟาดอีกทีเรียบร้อยดาบแกได้แล้วพี่ปูบเรียบร้อยผมเก็บไปอีกหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วเมื่อกี้เห็นแบบๆเอ้าดีเกตตีไปหนึ่งทีอ่ะเก็บพิซซ่าสิเพื่อนยำยำยำอร่อยใช่ไหมล่ะเก็บพิซซ่านะฮะขอตีหน่อยได้ไหมอ่ะคือปึ๊บปาไปเรียบร้อยจับโดนอ้าวได้แพ็คคู่เลยฮึบตุ้มอ้าวได้ดูเซกาดก่อนงั้นก็เก็บดูเซกาดก่อนละกันนะสวัสดีครับดูเซกาดเจ้ารายเวทใช่ไหมผมมีดาบมาฟาดอ่ะนี่ไงเรียบร้อยศึกต่อสู้ระหว่างเจ้าเวทกับคาตานะโอเคกันเราก็เดินขึ้นต่อเลยอ่ะใครอยู่ข้างบนดีนะเปิดตาหน่อยสิโอเคเจอแล้วอ่ะสวัสดีจ้ะเกสยูจิเกสคิดว่าคาถาเวทของแกมันแข็งแกร่งมากใช่ไหมเดี๋ยวเจอพลังแห่งวิถีซามูไรอ่ะฉันเป็นทหารชั้นสูงในยุคสมัยก่อนญี่ปุ่นเลยนะรู้ตัวเปล่านี่ไงแกท้าทายอำนาจมืดอยู่ใช่ไหมแกกำลังลบหลู่ใช่ไหมนี่ไงลบหลู่เหรอนี่ผมก็ปาวุธโคไปหนึ่งทีแล้วก็ตีเลยอ่ะไม่เล่นจิตวิทยาสาย dark เหรอเพื่อนอ่ะบล็อกเรียบร้อยจิตวิทยาสาย dark ได้เริ่มขึ้นแล้วอ่ะเรียบร้อย last man standing อ่ะปั่นไฟเพลินเหรอปั่นไฟเพลินใช่ไหมเอเลียสเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะขอชุบลูกน้องแป๊บหนึ่งนี่ไงเอาวายเรียบร้อยลูกน้องซามูไรมาแล้วมาเป็นกองทัพเลยแล้วผมก็ปาทักทายไปหนึ่งทีแล้วก็ฟาดโป้งแปงแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งแป้งเรียบร้อยแล้วก็ Mass Infection ตุ้มโดนไหมโอเคโดม จี จี well played ครับผมโอ้โหตาดีเกมโคตรไวแต่ก็ไม่แปลกเพราะคนมันเหลือกันแค่สี่คนแล้วอะแม่พลังแห่งซามูไรนี่มันช่างทรงพลังซะเหลือเกินอะ